อึ่ง
รอ อย่าไปเหยียบมัน พี่ พี่เดี๋ยวมันตาย
ลูกอึ่ง
เออ ปล่อยมัน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของรัฐนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของเดือนมีนาคมค่ะ รัฐก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเดชอุดมนะคะ ผู้ชายในคลิปนะคะก็คือพี่นิวเนาะกำลังเช็คสภาพดินอยู่ค่ะ ใช่แล้วคือตอนนี้นะคะเราก็มาดูพื้นที่นะคะสำหรับที่จะปลูกป่าเศรษฐกิจกัน เพราะว่าคุณแม่ของรัฐนะคะ แล้วก็พี่นิวแล้วก็รัฐ คือมีความคิดแล้วก็ไอเดียที่อยากจะแบบเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวกัน ก็เลยมาดูพื้นที่จริงกันค่ะว่าเป็นแบบไหนสำหรับพี่นิวนะคะ คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มาเห็นที่ของคุณแม่ของรัฐนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนและมีสภาพดินเป็นแบบไหนค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆ แดดแรงมากเลยนะคะ และพื้นที่แถวนี้นะคะ ก็ห่างหายจากฝนมาหลายเดือนแล้วนะคะทำให้ดินมีความแน่นแล้วก็แข็งมากๆเลย เหมือนที่พี่นิวได้จับขึ้นให้ดูนะคะ ก็บางพื้นที่ก็มีความแห้งจนจับตัวเป็นก้อนนะคะ ก็เลยมาคิดกันว่าถ้าเราจะปลูกต้นไม้เนี่ยจะไหวไหมนะคะ แต่ก็คิดแพลนกันไว้ว่าจะปลูกกันหน้าฝนค่ะ ตอนนี้นะคะพี่นิวก็มีสีหน้าที่กังวลนิดนึงเนาะ เพราะว่าสภาพดินดูมีความแห้งแล้งมากๆเลย และตรงผืนนาแปลงนี้นะคะ ก็ยังมีซากของตอข้าวอยู่นะคะ แต่จริงๆเราไม่ได้ทำข้าวมาเป็นปีแล้วนะคะ ก็ทิ้งร้างไว้แบบนี้ค่ะ ก็ไม่มีความคิดจะทำอะไรต่อนะคะ แล้วรัฐกับพี่นิวจะพาลงมาดูผืนนาแปลงนี้กันนะคะ ว่าจะมีสภาพดินเป็นแบบไหน เพราะว่าคุณแม่บอกว่าแปลงนี้จะติดกับบ่อน้ำ จะมีความชื้นกว่าแปลงที่อยู่ถัดไปด้านบนค่ะ ก็มาดูกัน จะสังเกตว่าที่นาก็ยังมีต้นไม้เก่าที่เกิดนานแล้วนะคะ ต้นก็สูงลิ่วเลย ก็คิดว่าจะเก็บไว้เป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ของเราที่จะปลูก นาแปลงนี้นะคะก็ยังมีหญ้าสีเขียวให้เห็นอยู่เนาะ แสดงว่ามีความชื้นมากกว่าด้านบน และเดี๋ยวจะแวะให้ดูตรงนี้นะคะ ก็เป็นซากของ เรียกว่าเป็นร่องรอยการตัดต้นไม้นะคะนำไปใช้เนาะ เพราะว่าคุณแม่ อนุญาตนะคะให้ลุงของรัฐเนี่ยตัดต้นไม้บางต้นเพื่อไปสร้างบ้านนะคะ ก็ยังขนไปไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาขนอีกทีหนึ่ง ส่วนเศษที่เหลือของต้นไม้นะคะ ก็จะ อนุญาตให้ลุงนำไปเผาถ่านไว้ใช้นะคะ หรือขายได้เนาะ ก็มาดู <laughs> ร่องรอยการตัดต้นไม้กันเนาะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ใจจริงก็แอบเสียดายเนาะ คืออยากจะเก็บไว้ก่อน ยังไม่อยากจะให้ใครตัดไปนะคะ แต่ว่าคุณแม่เขาก็อนุญาตไปแล้วอะเนาะ นี่ค่ะทุกคน รัฐแอบดีใจมากที่เห็นซากของ กล้วยไม้ป่านะคะ ตั้งใจอยากจะเก็บไปเลี้ยงต่อ แต่พอเก็บเสร็จคิดไปคิดมา น่าจะไม่รอดนะคะ แล้วก็เลยวางไว้ที่เดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ถัดขึ้นมานะคะ เป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ ทำเป็นแปลงนาเหมือนด้านบนนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งเนาะ สมัยก่อนก็ เคยให้ญาตินะคะ มาทำเป็นไร่มันสำปะหลังเนาะ แต่ตอนนี้ญาติเขาก็ไม่ทำแล้วนะคะ พี่นิวก็เช็คพื้นดินเนาะ มีความเป็นทรายมากกว่าด้านบน ไม่แข็ง เลยนะคะ มัน ซุยมากๆ เพราะว่ามันมีความทรายเยอะนั่นเอง แล้วก็ หญ้าก็ยังมีความเขียวอยู่บ้างนะคะ ดินก็มีความชื้นอยู่เช่นกันเนาะ ทำให้ตรงนี้เหมาะมากๆที่จะปลูก พยุงไหหลำของพี่นิวนะคะ ที่เขาแพลนไว้เนาะ แต่หญ้าก็สูง เท่าเอวเลยนะคะ เท่าเอวรัดเลยเนาะ แต่บางช่วงก็ สูงท่วมแอบจะท่วมหัวรัดด้วยนะคะ แต่รัดชอบดอกหญ้ามากเลยเนาะ มันสวยดี แล้วก็ พามาดูอีกเรื่อยๆนะคะ ก็หญ้าก็มีความเป็นสีน้ำตาล ซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างแล้ง แดดแรง ฝนไม่ตกนะคะ ต้นไม้ก็ แห้ง บางต้นก็ทิ้งใบลงมาเพื่อที่จะเลี้ยงลำต้นอย่างเดียวเนาะ ก็ ตอนนี้ก็ดูเช็คสภาพดิน แล้วก็วางแผนกันว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยเราจะ ทำอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> รัฐกับพี่นิวก็กวาดดูดินดูทรายดูอะไรนะคะว่าเฮ้ยมันไหวไหมนะคะ ตรงนี้ก็มีความชื้นนะ มันจะเป็นทรายที่ไม่ได้ทรายสีขาวเลยนะ มันมีความผสมของดินบ้างนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันมีสีน้ำตาลปนนะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็น EP แรกสำหรับโครงการปลูกป่าเศรษฐกิจของพวกเรานะคะ ก็เป็นคลิปที่ เรามาประเมินพื้นที่จริง ประเมินพื้นที่ดินนะคะ ว่าเรา จะไปปลูกป่าชนิดไหน บริเวณไหนของที่ดินบ้างนะคะ ให้เหมาะสมกับต้นไม้แต่ละชนิดที่เราจะเอามาปลูกกันค่ะ รัฐก็ถ่ายเก็บบรรยากาศถ่ายที่ดินไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อกลับไปบ้านนะคะ ที่ชลบุรีเนาะก็จะได้ไปนั่งคิดวางแผนกันนะคะว่า จะ ปลูกยังไงกันดีค่ะ สำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ นอกจากมาประเมินสภาพดิน เรานะคะก็ได้ไปซื้อพันไม้ที่จะปลูกนะคะ มาเก็บไว้มาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อที่วันปลูกจริงน้อง ที่อยู่ตรงนี้จะได้โตขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วก็ปรับสภาพ อากาศที่บริเวณนี้ได้นะคะ น้องจะได้มีโอกาสรอด มากกว่านะคะ ที่จะซื้อมาปุ๊บแล้วลงปลูกเลยเนาะ ค่ะต้นไม้ที่ซื้อมาเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีพวกยางนา ประดู่ป่า ประดู่แดง ตะเคียนทอง พยอม เต็ง พยุงไทย ไม้แดง สักทอง จำปาทอง พยุงไหหลำนะคะ แล้วก็กันเกลาเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ รัฐก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ ในวันที่ พวกเรานะคะได้ไปเลือกซื้อต้นไม้กันที่ร้านต้นไม้เนาะ ช่วงที่เราไปซื้อนะคะ ก็เป็นช่วงมีนาคมเนาะ คนก็ยังไม่นิยมไปซื้อต้นไม้กันมากนัก ส่วนใหญ่เขาจะรอช่วงหน้าฝนแล้วไปซื้อ แต่รัฐขอแนะนำนะคะว่าให้ไปซื้อช่วงก่อนหน้าฝนนะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่สูงมากและต้นไม้เราก็สามารถเลือกได้คัดได้นะคะว่าเราจะเอาต้น โตประมาณไหน นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในวันที่ไปเลือกซื้อนะ คือไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอ แต่จะถ่ายเป็นรูปภาพไว้นะคะ ก็ประมาณนี้ ช่วงแรกก็จะเขียนชื่อติดไว้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าต้นไหนใบแบบไหนชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าช่วงแรกรัฐก็ยังแยกไม่ออกนะคะ ว่าต้นไหนคืออะไรค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการประเมินที่ดินและเลือกซื้อต้นไม้มาเก็บไว้นะคะ อย่าลืมติดตามกัน EP ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รัฐทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ